นี่กูถามมึงหน่อยสิ ฮะ ไอ้ผู้ใหญ่ ไอ้ผู้ใหญ่ ไอ้ ไอ้ผู้ใหญ่ลืมตัวลืมตีน กูถามมึงหน่อยสิ พวก พวกกูน่ะไม่ได้เอามันนะเว้ย แต่จริงๆอ่ะ พวกมึงอ่ะเห่าหอนกันเอง เห่าหอนกันเองทุกๆวัน นะ พอพวกกูออกมาพูดเนี่ย เหมือนที่กูพูดอ่ะ พอพวกกูออกมาพูดออกมาชี้แจง นะ พวกมึงไม่ใช่เหรอที่มึงเอาขวานออกมาทุบอ่ะ แต่เวลาพวกกูตอบโต้และท้ามึงอ่ะ มึงก็ของขึ้น ก็เพราะว่าพวกมึงโรคจิตไง รับความจริงไม่ได้ ถูกไหม ไอ้ผู้ใหญ่บ้าน ไอ้ผู้ใหญ่บ้านหน้าเหม็น เป็นไงล่ะ ทำเป็นออกมาเดือดร้อนเนื้อตัวทั้งๆที่เขาไม่ได้คุยกับตัวเองสักหน่อย เสือก นะ เขาพูดถึงใคร เขาพูดถึงมึงเหรอ มึงออกมาเสือกทำไม ฮะ ใครล่ะ ที่จะมาทุบอ่ะ ใครที่เอาขวานออกมา เขาคุยกับมึงเหรอ อย่าเสือก แต่ว่าพวกมึงแม่งก็ออกมาดิ้น ออกมาร้อนตัว นะ ไอ้พ่อผู้ใหญ่ กูก็งึดมึงเหลือเกินแหมแฮ่ ทำเป็นออกมาเก่ง นะ ก็ใช่ไง ถ้าพวกมึงไม่แดกหญ้าแล้วแดกอะไรอ่ะ ฮะ เอาคดีใส่เขา โยนให้เขา โยนความผิดให้เขา นะ ไอ้ผู้ใหญ่ กูก็งงกับมึงจริงๆเลย ออกมาเสือกทำไมวะ มึงออกมาเสือกทำไม ถ้าพวกมึงไม่ทำก่อน ไม่พูดก่อน ไม่เล่นก่อน แล้วพวกกูจะทำไหมวะ แหกหูแหกตาดูมั่ง ไม่ใช่เอามาถึงก็มาด่าคนอื่นมาว่าคนอื่นเขา เออ พวกมึงนี่ สมองเนี่ย สมองเนี่ยคิดแต่ฝั่งตัวเองดี ไม่มองฝั่งตัวเองบ้างเลย ควาย มองแต่ฝั่งคนอื่น มีแต่หาเรื่องลุงพลวัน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  กูไม่เห็นมึงอ่ะ พูดดีมั่งเลย มึงลองอยู่เฉยๆสิ แล้วพวกกูจะตอบโต้มึงไหมล่ะ พวกมึงไม่มาพูด ไม่มาว่า และพวกกูจะตอบโต้พวกมึงไหม กูถามมึงหน่อย เลวจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย แหม พอเขาท้าพนันหน่อย ทำเป็น แหม ผมไม่มีเงินหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ นะ อย่าเสือกดิ เขาพูดถึงใครล่ะ เขาพูดถึงไอ้ปากดำ แต่มึงมาเสือก ไอ้พวกผู้ใหญ่ อย่าเสือกให้มากนัก ไปแดกหญ้าไป